สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบนี่ ดู
อ่ะนับใหม่
ไอ้บท จบ
นับใหม่เด็กนับใหม่
จบ
จบแล้วเหรอ
นี่ โอ้ย
เอาอีกเอาอีกอ่ะเปิดอ่ะนับ
เปิด ว้า
อ่ะเปิดนับนับลูก
นับหนึ่ง หนึ่ง อี
ไหนนับใหม่สิ
ไป เออ อีเชื่อ
ไหนดูสิ อ่ะนับใหม่นับใหม่นี่นับเป็ดใหม่สิเป็ดมีกี่ตัว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบเย่ เป๋า
อ่ะ bye bye เดี๋ยว bye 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 จุ๊บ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 